กลับมาติดตามช่วงหลังสุดของ Happy Friday คงยังบอกว่าสงสารน้องหมาช่วยกันเอาใจใส่ดูแลด้วยนะครับ แล้วก็แน่นอนที่สุดมีผู้ใจบุญโอ้โหเยอะเลยทีเดียวนะครับ ที่ให้ทั้งกำลังใจหรือลงแรงลงกายไปช่วยเหลือนะครับ ก็ปรากฏว่าเจอแบบนี้หลาย ๆ เคสทีเดียวยกมาให้เป็นตัวอย่างหนึ่งเคสนะครับ พบสุนัขมีถังพลาสติกครอบหัว เอาออกไม่ได้เดินวนเวียนไปนานกว่าครึ่งเดือนโอ้โหนี่นานมากเลย สุดท้ายทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิบ้านหมายิ้มหาดใหญ่ก็ได้ร่วมกับเพจจังกะโจตาซีรีส์ก็ช่วยนำออกได้สำเร็จอย่างทุลักทุเลไปดูกันเลยครับ นำท่านผู้ชมมาติดตามรับชมเนี่ยนะครับ ภาพของสุนัขตัวหนึ่งที่ไม่รู้มันไปเดินเล่นหรือทำอีท่าไหนนะฮะคงอยากกินน่ะก็เลยทำให้ถังพลาสติกไปครอบติดอยู่ที่หัวทั้งใบเอาออกไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ต้องเดินไปเดินมาในสภาพที่หัวนี้มีถังพลาสติกครอบอยู่นี่เห็นเยอะเลยนะฮะ โดยสุนัขตัวนี้อาศัยอยู่ที่บริเวณซอยทองยศอุทิศ ถนนทุ่งโดน เขตเทศบาลเมืองคอหงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ชาวบ้านก็พยายามพยายามนะครับ ไปช่วยถังพลาสติกออกแต่มันก็วิ่งหนีหายไปทุกครั้งเลยนะฮะร้อมก็ไม่ยอมนะฮะอันนี้เจอแล้วนะฮะเห็นแล้วก็ไปช่วยก็แล้วด้วยนะฮะเคยเคยเจอสถานการณ์นี้ อันนี้ยังดีที่ฝาเปิดนะฮะแต่ว่าสำหรับสุนัขที่เคยเจอนี่ฝาปิดด้วยโอ้โหแบบต้องรีบตั้งใจช่วยเลยทีเดียวเพราะไม่อยากที่จะให้เขาอดอาหารนะครับนี่จนกระทั่งมีการนำภาพมาโพสต์ในโซเชียลเพื่อให้กู้ภัย หรืออาสาสมัครที่มีความชำนาญในการช่วยเหลือสุนัขมาช่วยเหลือมันโดยด่วน เพราะสุนัขตัวนี้มีถังพลาสติกครอบอยู่ที่หัวตั้งแต่ช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา แต่ก็ยังโชคดีที่ก้นถังนั้นเปิดออกมันก็ยังมันมันก็จึงพอที่จะทานอาหารทานน้ำได้นะฮะกินอาหารกินน้ำได้ เพราะถ้าถังปิดครอบอาจจะหายใจไม่ออกนะครับหรืออดอาหารอาการน่าเป็นห่วงกว่านี้นะครับที่เคยเห็นมานี่โอ้โหแบบเรียกได้ว่าไม่ไม่มีฝาเปิดอย่างนี้นะฮะก็ต้องพยายามช่วยกันอย่างโดยด่วนเลยทีเดียวนะฮะเห็นแล้วเนี่ยขอความร่วมมือทางเจ้าหน้าที่นะฮะแจ้งแล้วก็ขอช่วยนะครับในการที่จะช่วยน้องๆด้วยนะฮะ นะแล้วก็ไม่ใช่ว่าเห็นเป็นเคสแบบประเภทไม่มีปัญหาอะไรแบบนี้นะฮะเห็นเคสไม่หนักหนาสาหัสกันแต่จริงๆแล้วสงสารเขานะฮะนี่เอาออกมาได้นะเพราะฉะนั้นคนที่ทิ้งขยะนี่ก็ต้องระแวดระวังกันหน่อยนะฮะทิ้งให้เป็นที่เป็นทางนะครับแล้วก็มีฝาปิดให้ดีด้วยเนี่ยครับล่าสุดทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิบ้านหมายิ้มหาดใหญ่ก็ได้ร่วมกับเพจจังกะโจตาซีรีส์ได้ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือสุนัขตัวนี้แล้วโดยเป็นสุนัขเพศผู้แล้วก็ยังคงเดินวนเวียนอยู่ในซอยทองยศอุทิศโดยใช้วิธีนำอาหารมาล่อให้สุนัขตัวนี้กินนะครับแล้วก็เมื่อมันเผลอทางอาสาสมัครที่เป็นผู้ชายก็ค่อยๆเดินย่องไปทางข้างหลังแล้วก็จับตัวมันทันทีตามที่เห็นนี้เลยนะครับแต่ปรากฏว่าสุนัขตัวนี้ก็พยายามดิ้นสุดฤทธิ์ด้วยความตกใจกลัวนะครับและแล้วทางทีมอาสาสมัครก็ต้องช่วยกันจับตัวมันอีกครั้งและท้ายที่สุดแล้ว เดชบุญโชคดีนะครับก็สามารถถอดถังพลาสติกถอดถังพลาสติกออกจากหัวมันได้สำเร็จก่อนที่จะวิ่งหายลับเข้าไปภายในซอยทันทีด้วยความตกใจซึ่งถ้าดูจากสภาพของมันก็น่าจะไม่เป็นอะไรมากนะฮะก็เดชบุญนะฮะที่โอเคถังพลาสติกได้ออกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะก็โอเคปล่อยให้ไปหากินนะฮะตามสภาพแล้วโดยหลังจากนี้ทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิบ้านหมายิ้มหาดใหญ่ก็จะมาคอยสังเกตอาการดูต่อไปว่าตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับก็ ของอาจารย์พิพัฒน์นี่ที่เกิดขึ้นที่นาทองสุขนี้ปรากฏว่า ผอมกระรองเลยทีเดียวนะครับแต่พอหลังจากถอดนะฮะ ขวดออกไปได้เนี่ยนะฮะขวดพลาสติกออกไปได้โอ้โหอ้วนท้วนสมบูรณ์ขึ้นมาเรื่อยๆเลยมีคนสงสารเยอะเลยนะฮะถามว่าเคล็ดลับเป็นยังไงก็บอกว่าเอาผู้หญิงใจดีมามาคุยกับเขาแล้วก็เผลอๆก็ โอเคจับตัวไว้แล้วก็ถอดได้เลยทีเดียวแสดงว่าเป็นอะไรที่แบบว่าแพ้ผู้หญิงใจดีพูดเพราะๆนะฮะอันนี้ก็อาจจะเป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะครับถ้าเกิดมีนะครับเห็นแล้วสงสารจริงๆเลยนะฮะล้อมแบบล้อมรอบกันแล้วเนี่ยนะก็ไม่วายนะครับมันหนีไปได้แล้วก็สงสารมันด้วยนะฮะไม่รู้จะทำยังไงนะฮะก็ช่วยกันอยู่หลายวันทีเดียวนะครับนะฮะ